โอ้ เผ็ด
มันบ่เผ็ดดอก
น้อยๆ น้อยๆ มาครับ ผัดข้าวเสร็จแล้วก็กินข้าวครับ นี่พ่อใหญ่นี่ ข้าจะมึงโทรทัศน์ครับ บอกหลานม่วนกับยายอย่างคักเลยครับ อันมีการว่าสิออกมามึงหยุดแต่บ่ทัน
ที่ไล่ข้างติด
ปะโถ ฝีมือเชฟกระทะเทลมันแซ่บเลยครับ แล้วจะเป็นเองเนี่ย บ่เผ็ดจักหน่อยเลย
ฮะ
บ่เผ็ดจักหน่อยเลย แล้วอีกหน่อยหนึ่ง
นี่เนาะ
มื้อนี้ผัดข้าวให้อีตาอียายกินครับ
นี่ยกกุ้งหาเลย
ถ้าแซ่บต้องยกโป้พร้อมๆ กันนะ กระเทียม ค่อยครับ ค่อย ตา
ครับ
เดี๋ยวเราจะบอกให้ฟัง ตอนลาผัดอะ ไปรุ่นกระทะถิ่มน้ำเด็ก
เออ นี่กระทะบินเด็ด
บ่ เชฟกระทะฮ้าง อันเชฟกระทะฮ้างนะ เขาได้เดือนหนึ่ง 500,000 600,000 มัน บ่เคยมึง เขาเฮ็ดแล้วเขาก็โยนกระทะทุกคลิปแบบนี้ล่ะ เอ้ย คลิปหนึ่งได้แตกล้านทุกคลิป เดี๋ยวสิให้ตาลองเฮ็ดมึงว่าตาเฮ็ดเป็นบ่ อันนี้คือสิบ่เฮ็ดหยังหรอกครับ วิทนาโทรทัศน์นะครับ
ทำไมเขาไม่มาไปที่นี่เนี่ย
มื้อนี้ล่ะก็กินกับข้าวผัดเด้
เหรอ
ที่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนน่ะเหรอ แซ่บไหม
บ่แซ่บ แซ่บบ่ส่ำหลายเลยครับ อยู่โรงเรียนครับ
แต่โรงเรียนเพิ่นเฮ็ดส่วนหลาย เฮ็ดแบบที่กระทะใหญ่ๆ เนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดน้อยๆ เนาะ มันก็แซ่บกว่ากันตั๊ว
อยู่โรงเรียนน่ะ แต่อยากกินทอดปลาทู แล้วก็ไก่นักเก็ต แล้วก็หมูกระทะ
กินน้อย มันบ่ถึงลาบบักละ ยังบ่ได้จักเฮ็ด กูว่าบ่กินข้าวแลงแต่ละนี่
กะคลิปนี้กะอิ่มแล้วนะครับ จบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าเพิ่งไป มาสวัสดีก่อน กะคลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอ้